One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้าพบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะสวัสดีพี่น้องปองป่ายสู้โขสุขคนนะจ๊ะ FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณด้วยนะคะสำหรับกำลังใจดีๆที่ส่งเข้ามานะคะเวลาโตโต้ไม่สบายหรือว่าแฟนหรือว่าสามีไม่สบายทุกคนก็เป็นห่วงเป็นใยขอบพระคุณมากๆค่ะ เวียกงานการแล้วแล้วค่ะพี่น้องขาก่อนจะเที่ยง กินอะไรดีคะ โตโต้ทำบวชมันนะคะ กินมันมันทำให้เผือกกินเผือกมันทำให้มันก็ว่ากันไปเนาะค่ะ บวชมันม่วงนิดนึงนะคะ ค่อยมาแซ่บมาหวานด้วยกันค่ะ ฉันมีนามว่าฮิโนกิลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย เวียนว่ายตับทอน้ำเสียร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเลกรู ว่ากันไปเนาะค่ะ ดินฟ้าอากาศวันนี้ก็ครึ้มสลัวสเหลข้างนอกแต่อากาศก็ 13-14 องศาได้นะคะ อากาศทางยุโรปทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ก็หัวเลี้ยวหัวต่อจะไปหาหน้าร้อน นี่แหละค่ะช่วงเวลาที่จะใส่เสื้อแขนยาวหนาไปก็ร้อนใส่เยอะไปก็ร้อนใส่น้อยไปก็หนาวมันก็จะมีแบบนี้นิดหนึ่งสำหรับช่วงนี้นะคะทุกคนค่ะ มีเรื่องอย่างมาเว้าสู้กันฟังคือเก่าคือเดิมนะคะ เรื่องที่ผ่านมาที่โตโต้โพสต์เกี่ยวกับ หลานของเพื่อนที่กรุงเทพนะคะ อยากไปเมืองนอกเมืองนาอยากจะมาหาฝรั่งที่เยอรมนีนะคะรู้จักกันยังไม่ถึงเดือนเขาจะเดินเรื่องอย่างงู้นอย่างนี้ให้มา นางก็กระดีกระดาเตรียมตัวใหญ่เลย ทีนี้โตโต้ก็เลยเตือนไปบอกไปว่าให้เขามาหา ถึงประเทศไทยก่อนได้เห็นหน้าเห็นตาได้ลองผิดลองถูกได้เห็นนิสัยใจคอกันบ้างนิดนึงก่อนที่ตัดสินใจมาทางเมืองนอก แต่ทีนี้ สรุปแล้วเขาก็จะมานั่นแหละค่ะเขาไม่ฟังเราหรอกพูดมากไปมันก็มากความเนาะค่ะ การที่เราเตือนคนอื่นเราก็เตือนได้บอกได้เท่าที่เรามีประสบการณ์และเป็นความคิดของเราส่วนตัวเรานะคะ ส่วนที่เขาจะฟังเราหรือไม่ฟังเรามันก็เรื่องของเขาเอาเขาบอกว่าอย่าง เพื่อนโตโต้เขาปรึกษานะเขาบอกว่าเอาปล่อยมันไปค่ะมันผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายแล้วล่ะ นะคะกับผู้ชายไทยนางก็สู้ตายมาเยอะแล้วแหละจนเลิกลากันไปนางผิดหวังนางเฮิร์ตกับผัวไทยนางก็อยากจะมาเมืองนอกเผื่อได้แฟนฝรั่งเป็นตัวเป็นตนเผื่อดีขึ้นมาสำหรับนางสำหรับชีวิตสำหรับอนาคตของนางก็ปล่อยนางแล้วแต่เขาไป กัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะคะ แล้วแต่เขานั่นแหละค่ะ เพื่อนก็บอกว่าพ่อฉันไปเตือนนางนะคะไปเตือนนางขึ้นมานางก็บอกว่าช่างเถอะ ชีวิตของนาง หอยก็หอยของนางทำไมฉันจะทำแบบนี้ชีวิตฉัน ฉันจะลองผิดลองถูกฉันจะต้องมาเองมาดูมารู้ด้วยตัวเองเอา ไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นนะคะ10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นแล้วกันเนาะค่ะ10 ตาเห็นไม่เท่ามือคลำ10 มือคลำไม่เท่ากับที่เราลงมือทำเองเอาปล่อยนางไปโตโต้ก็เลยบอกเพื่อนว่าเอาความหวังดีก็หวังดีเราหวังดีเกินไปมันก็เหมือนเข้าไปยุ่งไปวุ่นวายกับชีวิตเขามากเกินไป ก็ลองให้เขามาดูถ้าฝรั่งเขาสามารถ การันตีเราได้ที่จะมาเที่ยวเดินเรื่องใบเชิญอะไรต่างๆซื้อตั๋วเครื่องบิน support เราการกินการอยู่แล้วก็ทั้ง ไปทั้งกลับอะไรทุกอย่างได้ลงตัวก็ถือว่าเขามีการงานที่มั่นคงที่โอเคอยู่โตโต้ก็เลยบอกไป นั่นแหละค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่จะเดินเรื่องที่จะให้กัน ให้คนไทยให้ใครมาเที่ยวถ้ายังไม่ได้ไปเมืองไทยเลยสักครั้งแต่ถ้าเขาเดินเรื่องได้ ก็ถือว่าโอเคถือว่าเก่งถือว่าดีถือว่าหลักฐาน ทุกสิ่งทุกอย่างการเงินอะไรของเขาสามารถการันตีทุกอย่างเขามั่นคงอยู่โตโต้ก็ว่างั้นเพราะว่าสถานทูตทางไทยทางไหนเขาก็ ประเมินร่วมกันเอา ลองให้เขามาดูโตโต้ก็เลยว่างั้นถ้าวีซ่าอะไรทุกอย่างผ่านจริงๆเชงเก้นได้จริงๆก็ มาดูเพราะมันไม่ใช่เหมือนสมัยเรามาเมืองนอกใหม่ๆตอนโตโต้ก็10 กว่าปีที่แล้วตอนนั้นก็ตื่นเต้นมากนะคะหลากหลายอย่างหลักฐานต่างๆ กลัวไม่ผ่านกลัวเชงเก้น ตอนนั้นโตโต้มาแค่เดือนครึ่งนะคะ6 อาทิตย์ รอบต่อมาก็มา2 เดือนแล้วก็ทยอยมานี่ก่อนเรื่อยๆก่อนกว่าที่จะมาตัดสินใจมาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกเมืองนาสมัยเรามันก็อาจจะล้าสมัยนะคะสมัยนี้เขาก็ต้อง ทันทีทันใด ฉันไม่สวยแต่ฉันอาศัยความไวก็ว่ากันไปนะคะเผื่อเขามาเจอคนที่เขารักหรือว่าคนที่พร้อมดูแลเขาได้ให้อนาคตให้ชีวิตใหม่เขาได้ถ้าเราพูดมากไป ขัดมาขวางมาขวางไปหลุดไปเขาก็จะมาโทษเราได้เราก็เลยพูดประมาณนี้กับเพื่อนด้วยก็เลยบอกว่าเธอเป็นห่วงหลานฉันเข้าใจแต่เราก็เอาแล้วแต่เขานะคะมีหอยติดตัวเหมือนมีรถทัวร์อยู่10 คันก็ใช้หอยให้เป็นประโยชน์นั่นแหละเพราะเขาบอกว่าหอยก็หอยของเขาจะมายากทำไมนักหนา นั่น นี่แหละค่ะก็เลยมาพูดให้กันฟังนะคะ มีหอยติดตัวเหมือนมีรถทัวร์อยู่10 คันอีกหน่อยก็ขี่หอยมาเลยค่ะบินมาเลยก็ว่ากันไปเนาะค่ะ เอาประสบการณ์นะคะต้องมาเจอมาเห็นด้วยตัวเองวันข้างหน้า เจอแบบไหนก็จะรู้เองนะคะ แต่ถ้าไม่เจอเลวร้ายเกินไปนะคะตั้งรับอะไรได้เราก็เตรียมเบอร์โทรของสถานทูตนู่นนี่นั่นถ้ามีคนรู้จักทางเยอรมนีอะไรก็ว่าไปก็ขอเบอร์โทรเข้ามาด้วยโตโต้ก็บอกนั่นแหละ เพราะว่าเราอยู่ติดเขตเยอรมันก็จริงแต่ถ้าเขามาโซนทางนู้นเบอร์ลินหรือภาคใต้เยอรมนีก็ไกลจากโตโต้ไปแล้ว 500-600 กิโลเมตร เลยทีเดียวมันก็ไม่ใช่ว่าใกล้กันนะครับเพราะว่าประเทศเยอรมันก็ใหญ่เขาก็จะติดโซนตอนเหนือตอนไหนของเนเธอร์แลนด์หลากหลาย ด้านนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ ติดกันก็จะใกล้กันมันไม่ใช่ มองตาม แผนที่เหมือนมาเลเซียติดกับไทยใช่อยู่ค่ะแผนที่มันติดแต่ตัวเมืองตัวที่จะต้องมาอยู่นี่มันไกลกันนะคะมันไปมาหากันก็ยากเพราะว่าส่วนมากชีวิตของคนแถบยุโรป เมืองฝรั่งเขาก็ตัวใครตัวมันนะคะ เอาคิดว่าอยากลองก็มาแต่ก็เตรียมใจเตรียมตัวให้พร้อมแล้วกันนะคะโตโต้ก็พูดไปประมาณนี้แหละค่ะ เหมือนตัวสมัยก่อนโตโต้อยากจะหาแฟนให้หลานสาวนะคะผิดหวังจากผู้ชายไทยมากี่คนกี่คนนางก็สู้ตายกับคนไทยนะคะพอจะหาฝรั่งให้โอ้ยบ่เอาดอกฝรั่งมันสิแบบนั้นฝรั่งมันสิแบบนี้แต่คนไทยหล่อนสู้ตายนะคะกับฝรั่งหล่อนจะไม่เอาเลย แต่มา 2-3 เดือนก่อนนี่แหละโตโต้ก็คุยอีกรอบหนึ่ง หล่อนพลาดจากคนไทยมาหลายคนแล้วนะจะหาฝรั่งให้ดีไหม ตอนนี้เริ่มแล้วนะคะเริ่มคิดแล้วก็อยากจะได้อยู่นะคะกำลังเรียนภาษาญี่ปุ่นเอ่ยภาษาเกาหลีเอ่ยภาษาอังกฤษกำลังเรียนเพิ่มเรียนเติมไปโตโต้ก็เลยบอกว่าเอาเรียนเพิ่มประดับสมองไป ไม่ต้องไงมันไม่ได้แบกได้หามหรอกภาษาความรู้น่ะนะให้มันมีติดตัวภาษาไหนก็ให้มันมีเพิ่มเข้ามาอายุตัวเองยังไม่ถึงเลข3มันก็ยังพอเรียนได้อยู่หรอกโตโต้ก็เลยว่างี้สำหรับหลานเพื่อนที่จะมาทางเยอรมันก็รออยู่นะคะเขาก็ตกลงไปแล้วว่าถ้าฝ่ายชายเดินเรื่องได้ หลักฐานทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เขาจะการันตีเอาเรามาได้ แต่โตโต้ก็ไม่มั่นใจนะคะแต่ถ้าเขาเดินเรื่องได้ก็ถือว่าโอเคเพราะว่าคนยังไม่ได้เคยไปเจอกันฝั่งทางในเมืองไทยนะคะ ตอนที่โตโต้นู้น ที่แฟนเดินเรื่องให้เขาก็ยังไปมาเมืองไทยบ้างนะคะกลัว วีซ่าไม่ผ่านโตโต้ก็แปลรูปถ่ายที่ถ่ายคู่กันตามภูเก็ตตามพัทยาตามที่ไหนต่างๆก็ หอบมาส่งสถานทูตด้วยนะคะสมัยนู้นนะคะสมัยเรามัน10 กว่าปีแล้ว มาสมัยนี้มันอาจจะสมัยใหม่ถึงเขาติดต่อกันทางโลกออนไลน์หรือว่า เอาถ้าผู้ชายมั่นคงจริงๆการเงินฐานะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเขากล้าได้กล้าเสียกับเราเราก็กล้าได้กล้าเสียกับเขาเอาสมัยนี้ ไม่ลองไม่รู้นะคะเราไม่สวยแต่เราอาศัยความไวเข้าไว้ก็แล้วกันนะคะโตโก้ก็บอกเขาเตรียมตัวเดินทางนู่นนี่นั่นนั่นแหละก็เตรียมไว้นั่นแหละถ้าเอกสารเสร็จทุกสิ่งทุกอย่างก็ส่งไปผู้ชายส่งไปเธอก็ เข้าไปสถานทูตนะคะทางกรุงเทพนั่นแหละบ้านเราก็เตรียมตัวไป คุยกับเจ้าหน้าที่เขาดีๆแล้วกัน ถ้าเขาไหวถ้าจะขอมาเดือนหนึ่งก็ขอมาก็บอกเขาไปก็บอกเลยบอกประมาณนี้ ถ้าขอจะมาเต็ม3 เดือนเลยก็เต็มแต่อย่าเกินเด็ดขาดเพราะว่าบางครั้ง วีซ่าเชงเก้นวีซ่าเยี่ยมเยือนวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยบางครั้งเขาอาจจะให้เรา1 ปีเลยไม่ใช่เราจะล่าใจเขาให้เท่าไหร่ก็จะไปเต็มไม่ได้นะคะเราขอเดือนหนึ่งเราก็ระบุวันที่เท่านี้ถึงวันที่เท่านี้1 เดือนถึงเขาให้เรา3 เดือนแต่เราก็อย่าไปอยู่เกินที่เราขอแค่นั้นแหละค่ะเพราะแรกๆมันต้องตอนโตโต้ขอ ขอ6 เดือนแต่แรกๆเขาให้โตโต้เลยครึ่งปีต่อมาเขาให้เลยปีหนึ่งแต่โตโต้ก็มาแค่นั้นมาแค่6 อาทิตย์นะคะ นั่นแหละค่ะ อย่าไปอยู่เกินก็พอนั่นแหละค่ะระวังดีๆเพราะว่าเขาจะให้เราส่วนมากเขาจะให้เกินมาอยู่แล้วเราขอเดือนหนึ่งบางครั้งเขาก็ให้เรามาเลย3 เดือนนะคะ ตอนที่โตโต้มาอยู่ใหม่ๆนะคะ1 2พอถึงวันที่3ปุ๊บโตโต้ได้ไปรายงานตัวนะคะที่สถานีตำรวจนะคะเขตนี้นะคะไปรายงานตัวเขาว่าเรามาอยู่ครบ3 วันแล้วนะนี่นู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความมั่นคงและหลักฐานต่างๆการเงินการงานของฝ่ายฝรั่งนี่แหละค่ะว่าจะการันตีกันมาแบบไหน ฟังไปฟังมาแล้วว่าผู้ชายก็อายุก็40 กว่าแล้วแหละน้องคนนี้ก็20 กว่าเอาผู้ชาย40 กว่าก็คงจะทำงานดีอยู่หรอมั้งฟังอยู่นะคะงานออฟฟิศงานบริษัทอะไรมั่นคงก็การันตีกันมานะคะพูดมากไปมันก็ใช่เรื่องนะคะชีวิตเขาชีวิตเรานะคะเดี๋ยวจะว่าขวางทางดาวอีกตัวเองดีได้ดีแล้วจะขวางทางลูกหลานนู่นนี่นั่นอีกคำนู้นคำนี้เราก็ไม่อยากได้ยินนะคะทุกคนค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะก็เลยมีเรื่องนี้เรามาเล่าสู่กันฟังนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะบ๊ายบายค่ะ